สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับฟังค่ะ ขอให้ดวงดาวจงพลิกฟื้นชีวิตของท่าน ขอให้ท่านจงมีแต่โชคลาภ เงินไหลนองทองไหลมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขล้นไปด้วยวาสนาบารมี ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และท่านไหนที่ประสงค์อยากจะฝากดวง แนะนำให้ท่านพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยวันเดือนปีเกิดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเปิดดวงชาวราศีพิจิก ในช่วงวันที่ 12 ถึง 18 เมษายน 2567 ที่จะถึงนี้ ดวงดาวอยากจะบอกอยากจะเตือนสิ่งใด ขอให้ท่านตั้งใจฟังอย่างมีสติ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ดวงการงาน ช่วงนี้การงานดีค่ะถือว่าราบรื่นนะคะ ผ่านอุปสรรคได้ค่อนข้างง่าย มีงานหลายอย่างทั้งงานประจำงานพิเศษนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังคุมงานให้ดีๆนะคะ ไม่งั้นอาจจะเกิดปัญหาได้ ถ้าขยันจะก้าวหน้าไวค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นราศีที่ค่อนข้างมีผู้ใหญ่สนับสนุน เอื้อประโยชน์ให้ ดังนั้นนะคะ เราจึงควรรักษาโอกาสเนาะ ถ้ามีโอกาสมีข้อเสนองานดีๆเข้ามานะคะ ถือว่าเป็นดวงอธิษฐานของชาวราศีพิจิกค่ะ ส่วนดวงการเงินนะคะ หาเงินเก่งใช้เก่งเหมือนกันค่ะ มีโอกาสนะคะเข้ามาหลายอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน แต่ท่านนะคะก็จะได้ข่าวดีที่รอคอยอยู่เรื่อยๆ เป็นผลลัพธ์นะคะที่ท่านเคยลงทุนลงแรงไว้ ทำเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้น ทำดีได้ดีนะคะตาม ที่เขาเคยกล่าวมาเลย ปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะเห็นผลไวสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ทำดีไว้เยอะๆค่ะ ดวงของท่านนะคะมีโอกาสที่จะได้เงินมาก แต่ก็เสียมากเหมือนกัน เพราะว่าอะไรชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นราศีที่ค่อนข้างจะกล้าได้กล้าเสีย ดังนั้นต้องระวังในเรื่องของการลงทุนนะคะ การเก็บเงินควรจะเก็บแบบเป็นทรัพย์สินจะดีกว่านะคะ อาจจะเป็นบ้านนะคะ เป็นบ้านเป็นรถ ดวงของท่านในช่วงนี้มีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะมีโชคก้อนใหญ่ แต่ก็ตามบุญบารมีที่เราสะสมไว้เนาะ ส่วนดวงความรักนะคะ ดวงความรักของชาวราศีพิจิก คนโสดนะคะ รักมาจากต่างถิ่นค่ะ คนแปลกหน้าหรือคนรู้จักที่เพิ่งจะเคยพบเห็นกัน อาจจะพบรักในระหว่างเดินทางหรือโยกย้ายงาน เนาะ แต่ควรให้เวลาศึกษาดูใจซึ่งกันและกันนะคะ อย่าเพิ่งผีผามตัดสินใจ คนมีคู่อาจห่างกันเพราะเดินทางในเรื่องของงานเรียนนะคะ แต่ก็หมั่นดูแลจิตใจซึ่งกันและกันรักของชาวราศีพิจิกช่วงนี้ไม่น่าเป็นห่วงค่ะ เป็นรักที่มีความสุขดีเบิกบานนะคะ มันสร้างบรรยากาศดีๆให้กันก็เพียงพอแล้ว ดวงสุขภาพแข็งแรงค่ะ ได้ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพถ้าป่วยก็จะดีเนาะ มีโอกาสที่จะหายดีขึ้น อาการจะดีขึ้นนะคะ ข้อควรระวังโอกาสดีมีเวลาจำกัดนะคะ ต้องรีบคิดรีบตัดสินใจเนาะ รีบไขว่คว้าไว้ อย่าไว้ใจใคร อย่าเชื่อใจใครง่ายๆ เพราะได้ความ ไว้วางใจจากงานมา เราก็ต้องตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เคล็ดลับการเสริมดวงมันตั้งจิตปฏิบัติธรรมจะก้าวหน้า จะช่วยหนุนนำดวงของท่านมากๆ ทำบุญกับพระประจำวันเกิดนะคะ มีโอกาสที่จะช่วยหนุนนำดวงค่ะ มันกตัญญูกับผู้มีพระคุณนะคะ จะดีมากๆสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำรงชีวิต คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ดวงดาวจงประทานแก่ท่าน ขอให้ท่านเฮงๆรวยๆตลอดปี 2567 และตลอดไป หากท่านประสงค์จะทำบุญ ขอเพียงท่านกดถูกใจ กดแชร์1ครั้ง ก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำบุญใหญ่แล้วนะ สาธุค่ะ